เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
10 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ผวาโควิดนะคะต้องปิดเพิ่มอีก2โรงเรียนค่ะหลังจากที่พบนักเรียนไปเดินห้างในช่วงเวลาเดียวกันกับทหารอียิปต์ที่ป่วย กรณีมีผู้ติดเชื้อเป็นทหารชาวอียิปต์และพบประวัติการเข้าพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดระยองตามที่ปรากฏเป็นข่าวค่ะล่าสุดพบว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมได้แจ้งประกาศปิดสถานศึกษา3วันค่ะตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคม 2563 เพื่อทำความสะอาดโรงเรียนและเพื่อจัดการเรียนการสอนได้ตามปกตินะคะซึ่งช่วงนี้โรงเรียนจะมีการจัดการเรียนการสอนในแบบออนไลน์ค่ะเนื่องจากว่าที่ต้องปิดเพราะนักเรียนของโรงเรียนได้เดินทางไปจังหวัดระยองและแวะไปที่ศูนย์การค้าแหลมทองในช่วงวันและเวลาเดียวกันกับที่พบผู้ติดเชื้อเข้าใช้บริการในบริเวณดังกล่าวค่ะส่วนทางฝั่งโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีค่ะก็ประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเช่นเดียวกันโดยให้เหตุผลว่าพบนักเรียนเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าที่คาดว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมและนักเรียนก็กลับมาเรียนตามปกติในวันที่ 14 กรกฎาคมซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะดังนั้นทางโรงเรียนก็ต้องประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุผลนี้นะคะ2วันด้วยกันค่ะก็คือ 15 และ 16 กรกฎาคมโดยให้นักเรียนก็สามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ของโรงเรียนได้เลยค่ะ ขณะที่ฝั่งของเขตคลองเตยก็จะลงตรวจซ้ำนะคะคอนโด 1X ค่ะรอข้อมูลสอบสวนโรคก่อนคุมเข้มพื้นที่เสี่ยง นายสุชัยอมรดารารัตน์ค่ะผอ.เขตคลองเตยก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงเรื่องพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เป็นบุตรสาวของอุปทูตซูดานประจำประเทศไทยค่ะเข้าพักที่คอนโดมิเนียม 1X สุขุมวิท 26 นะคะในเขตคลองเตยโดยบอกว่าหลังเกิดเหตุตอนนี้นะคะผู้บริหารกทม.ก็สั่งให้ดำเนินการตามมาตรการที่เข้มข้นขึ้นค่ะซึ่งเดิมทีเขตคลองเตยก็ดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านอาหารสถานบริการและก็พื้นที่เสี่ยงอื่นๆแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ได้กำชับทางคอนโดนะคะดำเนินมาตรการให้เข้มข้นขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตคลองเตยก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งโดยผอ.เขตนะคะบอกว่าก็เน้นย้ำในส่วนของสถานศึกษาด้วยค่ะประสานกับผู้บริหารสถานศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.เกี่ยวกับมาตรการการเฝ้าระวังค่ะอย่างโรงเรียนสายน้ำผึ้งก็ปิดไปแล้ว3วันนอกจากนี้สำนักงานเขตก็อยู่ระหว่างการประสานข้อมูลการสอบสวนโรคกับกรมควบคุมโรคและก็สำนักอนามัยกรุงเทพค่ะเพื่อเตรียมดำเนินมาตรการคุมเข้มในพื้นที่เสี่ยงอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ ไปดูที่จังหวัดระยองกันบ้างค่ะตอนนี้มีการโทรยกเลิกจองที่พักระยองไปแล้วนะคะกว่า50%ค่ะต้องจับตานะคะการท่องเที่ยว14วันก็วอนภาครัฐเร่งให้การช่วยเหลือนายชัยวัฒน์ ไตรรัตนจรัสพรค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะหรือสทท.ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะล่าสุดนักท่องเที่ยวชาวไทยได้โทรศัพท์มายกเลิกจองห้องพักในจังหวัดระยองแล้วกว่า 50% นะคะและก็คาดว่าน่าจะมีมากขึ้นไปจากนี้ด้วยหลังทราบข่าวนะคะทหารอียิปต์ที่เข้าพักในจังหวัดระยองติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกฝ่ายรวมถึงประชาชนกำลังจับตาดูอยู่ค่ะว่าใน 14 วันนี้จะพบการติดเชื้อในประเทศหรือไม่หลังจากที่ผ่านมาไม่พบการระบาดในไทยนะคะจึงอยากฝากไปถึงประชาชนด้วยค่ะว่าอย่าตื่นตระหนกเพราะตอนนี้จังหวัดและสาธารณสุขได้เข้าพื้นที่ตรวจสอบแล้วส่วนภาครัฐก็ขอให้เข้มงวดรัดกุมในการตรวจสอบบุคคลทุกกลุ่มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.